นี่คือเจ้าสัวนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแล้วครับครูบาอาจารย์และพ่อแม่พี่น้อง ที่แบบดูที่ชมวิดีโอผมอยู่ผมก็ถ่ายทำมาหลายคลิปแล้วนะครับเฉพาะวัดกลางบางแก้วในหลวงปู่บุญนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับหรือว่าเลือกฝาบาทที่เขาเรียกหรือว่าเนื้อทองผสมครับ ถ่ายทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ศึกษากันครับเพราะธรรมชาติเขาเป็นลักษณะอย่างนี้ครับพระ ผมเช่าผมเก็บผมบูชามาในนี้เป็นห่วงเชื่อมนะครับ อันนี้เป็นห่วงเชื่อมครับนี่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ นี่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับถ้าหากว่าเป็น เนื้อทองเหลืองออกจะดำๆนะครับ หลวงปู่บุญเนี่ย หลวงปู่บุญนี่ถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองออกจะดำๆเทาๆเอ้ยจะเนื้อทองเหลืองจะดำๆแต่ถ้าหากว่าเป็นเนื้อเงินมักจะ ออกสีดำเทา ครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นเนื้อทองแดงก็ออกจะเป็นลักษณะแบบสีส้มๆครับ นี่คือถ่ายทำให้ได้ดูกัน นี่คือเนื้อทองเหลือง ห่วงเชื่อมนะครับอันนี้ห่วงเชื่อมเพราะหลวงปู่บุญนี้ก็มีหลายพิมพ์นะครับผม เห็นมีหลายพิมพ์มีทั้งห่วงเชื่อมมีทั้งห่วงสำเร็จ แล้วก็มีทั้งไม่มีห่วงที่ยังไม่ได้เชื่อมก็มีครับ ถ่ายทำถ่ายทอดให้ได้ดูกันครับ จากศูนย์พระเครื่อง ARL ของผม ครับผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับครูบาอาจารย์ครับ นี่คือศูนย์พระเครื่อง ARL ครับศูนย์พระเครื่อง ARL ครับ เนื้อทองเหลืองเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับ ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันครับ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ จะได้มาศึกษาจากพระที่ผมบอกว่าเป็นเนื้อได้ พระเนื้อถึงและก็ธรรมชาติของเนื้อพระก็ได้ด้วยเพราะทุกวันนี้ผมเคยพูดอยู่เป็นประจำนะครับผมแบบเห็นว่า เรามาเน้นจุดเป็นจุดตายกันในการศึกษาพระว่าแท้หรือเก๊แต่จริงๆตัวสำคัญที่สุดก็คือเนื้อต้องถึงเนื้อต้องได้ แล้วก็ ธรรมชาติก็ต้องได้ด้วยนะครับเนื้อต้องได้ ก็หมายถึงว่าเนื้อพระรุ่นเก่าๆนี่โลหะนะครับโลหะที่ทำมักจะมีทองคำอยู่นะครับถ้าเป็นเนื้อโลหะ ครับ เนื้อโลหะทุกชนิดเลยนะครับ มักจะมีทองคำอยู่ครับ นั่นคือเนื้อ ส่วนมากจะมีน้อยมากนะครับที่ผมจะไม่เห็นไม่มีทองคำเพราะฉะนั้นเนื้อพระต้องคล้ายๆว่าโลหะรุ่นเก่า มักจะมีแบบเป็นนวโลหะนะครับมีหลายอย่างครับ มีทั้งเงินมีทั้งทองมีทั้งนาคมีทั้งโอ อะไรแบบสำริดอะไรต่างๆนี่ก็คือเนื้อพระ แบบ เหรียญโลหะหรือว่าเหรียญทองแดงหรือว่าเนื้อเงินเนื้ออะไรอย่างเนี้ยส่วนมากจะมีทองคำผสมอยู่ครับมักจะพูดง่ายๆก็คือถ้ารวมๆก็คือเนื้อทองผสมนั่นเอง ครับเพราะฉะนั้นพระเนื้อทองเนี่ย เก๊มีเยอะนะครับแต่พระเนื้อทองผสมเนี่ยเก๊ไม่ค่อยกล้าทำครับ เพราะถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันนะครับนี่ก็คือหน้าตาหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วก็ดูหน้าท่านก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เนี่ยครับครูบาอาจารย์จะได้จำหน้า ให้ได้เหมือนกับหน้าคนนะครับพิมพ์พระ ต้องได้เนื้อพระต้องได้จำหน้าพระก็ให้เหมือนกับหน้าคน ครับเนี่ยหน้าหลวงปู่บุญ พิมพ์นี้ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ครับถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูกันจากศูนย์พระเครื่อง ARL ของผม ครับอย่าลืมนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยครับศูนย์พระเครื่อง ARL ของผมเป็นศูนย์พระที่แบบคนข้างถนนคนหนึ่งเท่านั้น ผมก็ผ่านวงการพระมาก็เยอะเหมือนกันนะครับบอกว่าในชีวิต 40-50 ปี ครับที่อยู่คุกคีอยู่กับพระเครื่องหรือว่าอยู่กับสนามพระอยู่ข้างถนนอยู่ข้างฟุตบาทอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา ต่างๆครับ จากศูนย์พระเครื่อง ARL ของผมชอบอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับครูบาอาจารย์ครับ ก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูครับก็อย่าลืมครับ สิ่งที่เป็นกำลังใจให้แก่ผมคนที่ทำวิดีโอหรือว่าคนที่ทำศูนย์พระเครื่องนี้ก็คือ ครับ ไลค์หรือแชร์ครับ ให้ พ่อแม่พี่น้องกรุณากดให้ด้วยครับขอบคุณมากครับครูบาอาจารย์ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ